สวัสดีครับผมฮันเตอร์หรือช่องเมสตานิจานะครับ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่เพิ่งมาใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมอ่า ซึ่งคือตัวละคร Jiren Full Power นะครับผมอ่ามันเคยมาแล้วนะครับ แต่เดือนนี้คือเดือนเมษา <laughs> เก่งอยู่นะครับ เอาจริงมันก็เก่งอยู่นะครับ อ่า ระดับหกดาว ฮิวประมาณ สองพันห้าร้อย boost ก็สามแสนสองหมื่นแปดพันก็คือโลก็ได้ประมาณสองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นกว่าๆนะครับจำไม่ได้นะครับ <laughs> ไซส์ธรรมดานะครับ บาสก็สามเพิ่มบาก้าบวกสิบเปอร์เซ็นต์ทูดาเมจอีโวเซลสิบไทม์คือ คือบาสเนี่ยแบบเพิ่มสิบเปอร์เซ็นต์จนถึงสิบ turn นะครับผมอ่า อันนี้ความหมายของแปลผมนะครับ อาร์ดีคือคอ กาอันตรีอัปเกรดลดสิบเปอร์เซ็นต์ to สเตอร์ดาเมจคัสดิเอฟเฟซิฟอร์สิบไทม์ครับ เขาออฟฮิต กับบาร์อีเพจลิสเตอร์ ออคี พลังบายสิบ เดลดาเมจเอฟซีสามสิบเปอร์เซ็นต์ สปีดโบดาเมจ อีฟรีฟอร์สามเธอครับผมอ่า แล้วก็เพิ่มเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในการใช้พลังอีกด้วยนะครับ I believe the power is to sell all adjective รีสตาร์เกตห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกสามสิบเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีใส่พลังแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการ strike ต่อไปนะครับ ใช้ได้ยี่สิบ turn แล้วก็ทำลายการ์ดด้วย อ่า เบอร์อิมแพค The Super Impact Damage Operate the Forward Effect to Sell Over Active สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Damage Infinity for สาม turn Double Restore All Heal when it reaches ศูนย์ Effect will the Challenge Attack for สามครั้งนะครับผมอ่า เอาล่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาที่ได้ยอมแพ้ครับ <laughs> ไม่เข้าใจ
Let's go. I'm up first. You like that?
ใช่ว่าทำลายการ์ดเบจิโต้ทำลายต่อ เออ โอ้โดน
You asked for it. You like that?
ตีเลยตีเลย
Come on, can't you take this a bit more serious? All right, stand back. Come on, give me all you've got.
เบจิโต้ตาย โอ้ไม่ตาย เขาต้องใช้อย่างนี้ ตาย นี่กันได้ครับ โอ้โห แล้วก็โกคูโอ้ย ตายไปเลย ตายไปอีก เอาเข้าไป
Maybe I'll end this now.
มาแล้วต้องใช้ <laughs> Finish him. เออ
Kinda boring when it's that easy. Let's go. I'm up first.
โอ้ย
Time to stop. Leave this to me.
อ่ะ
Take this! No escape!
เออ โอ้ย เออเคาน์เตอร์อย่างดีครับ
Hey, what's wrong? Big Bang Attack! Here I go! Out of the way!
ว่าคิดว่าผมออกอันนี้แหละ โอ้ยอย่าออกถูกอีกอ่ะ
What? Leave this to me!
โอ้ย
Leave it to me.
Here it comes!
Watch out! Hey, what's wrong?
Why you?
Let's do this!
Time to finish this.
ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าเขาออกอะไร ถูกด้วย
Oh no!
Come on! Can't you take this a bit more seriously? Let's do this!
ขอบคุณด้วยสำหรับนั่นแหละอยากให้ตาย
Come on, give me all you've got!
อือนั่นแหละบอกแล้วต้องตาย
Time to unleash my ultimate attack! Too slow! Be gone! It's hopeless when you're up against my power! Gotcha! Take this! This battle is over.
ยังไม่ถึงใช้ท่าไม่ตายเลย
Slow!
โดนโกจิต้าเล่นหนักเลย
Kamehameha! Awesome! Fall back!
Here it comes! So much power! Try this! You can't escape!
Leave this to me!
I'm finishing you off!
โอ้ยเนาะ
I'm different than before!
A normal Saiyan can't defeat me!
Leave this to me!
โอ้โดนเขาอ๋อสิ
Take this!
You're wide open!
No escape!
Leave it to me.
There you are.
ผมว่าต่อฟ้า โอ้ พี อี
You cannot escape. Be gone.
I'm done.
ใช่ผิดพลาดเอง
Switch.
ในสกิลเปลี่ยนนั่นแหละชอบ ชอบจีตอนที่เปลี่ยนอือ
This is
ไปแล้วเนิน
Can't lose here. Ending this.
ไม่ตายครับ
Get back.
Leave this to me. Like that?
เคาน์เตอร์ครับนั่นแหละ ตายอือ ชนะชนะชนะขอให้ชนะอือนั่นแหละ
Too slow.
Out of the ring! It's my turn!
ชอบ
Hame hame!
เคาน์เตอร์กลับปิดฉากด้วยท่านี้
Strength is absolute. Im-
Let's go. I'm up first.
Leave it to me. This.
นั่นแหละ เปรียบมาก็ชอบ ตีต่อเลยเพื่อน
Time to switch! Let's do this!
Leave this to me.
You're fighting me now!
ดับทางได้อะ ชนะเออนั่นแหละ
You're wide open. Take that. You like that?
สลับเวจิต้ามาสิ ไม่สลับ ไม่สลับ เข้าทางสิครับ
You asked for it.
This.
ชนะอย่างเรียบร้อยครับ เอาล่ะ สุดท้ายก็ไม่เห็น ห้า จี เอ็น Legendary Phoenix นะครับ แต่ว่าทีมนั้นยอมแพ้ไปก่อน เอาล่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ในช่องเบสตาร์นิจาด้วยนะครับ คลิปอัพวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ